อีกเรื่องหนึ่งที่ ให้ต่างชาติซื้อบ้าน1 ไร่ ผมไม่ขัดข้องนะจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าก็ดีแต่นะมันมีแต่ตามมาเยอะเลยนะ อันที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราเพิ่ม ความต้องการขึ้นมาก็คือโดยต่างชาติมาซื้อได้เนี่ย แสดงว่า มันจะราคาสูงขึ้นนะ ที่ดินก็ดีบ้านก็ดีนะ แล้วคนมีรายได้น้อยกำลังเริ่มจะมีบ้านจะดาวบ้านได้อ้าวราคาขยับไปละ แล้วคนจบใหม่จะอยู่ยังไง คิดหรือเปล่า คิดว่าเราจะดูแลอีกหน่อยเนี่ยประเทศไทยจะมี homeless เยอะนะ คือของคุณประยุทธ์คิดเนี่ย บอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนสมัยก่อนผมคิด ให้เช่า99ปีด้วยซ้ำนะ ที่ตอนนั้นที่สมคิดเอาไปต่อ บอกว่าคิด99ปีเนี่ย ปรากฏว่าขายชาติ ถ้าผมคิดจะขายชาติถ้าตู่คิดก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ ไม่เป็นไรอันนี้เป็นเรื่องของสลิมเหรอ ผมลอดช่องอ่ะผมไม่ใช่สลิม
เอาแล้วหลุดมาหนึ่งคำแล้วสลิ่ม
ก็ ปัญหาคืออย่างนี้ผมขอเล่าต่อนิดหนึ่งเรื่องหนึ่งไร่หนึ่งไร่บ้านหนึ่งหลังเนี่ย ผมรู้เลยว่าถ้าเปิดอย่างนี้ป๊อปเนี่ย demand ขึ้น supply ไม่พอ ชาวบ้านตายคนจนไม่มีโอกาสได้มีบ้านอยู่ นะผมก็เลยคิดอะไรไหมตอนนั้นเนี่ยเรากำลังจะขยายรถไฟฟ้า ผมกะว่าให้ไปเอาที่ดินแถวสถานีรถไฟฟ้านี่แหละ ให้การเคหะสร้างคอนโดขึ้นมา2แท่ง แท่งหนึ่งขายราคาถูก อีกแท่งหนึ่งให้เช่า นั้นหมายความว่าให้คนที่เรียนหนังสือหรือเพิ่งจบใหม่อะไรเนี่ยมาเช่าถูกๆกำหนดราคาไว้เลยนะแล้วให้เช่าไม่เกิน7ปีเพราะ7ปีควรจะสะสมเงินพอที่ไปดาวไปอะไรอยู่ได้ละเพื่อให้เด็กคนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่แทน คนอายุร้อยรุ่นหลังมาอยู่แทนนั่นก็คือผมบอกว่าเอาให้เช่านะเดือนละ 7,000 บาท แล้วก็ไอ้ขายนี่ก็ขายถูกหน่อยนะ ขายแทบจะไม่เอากำไรมากนักเพื่อให้คนข้างล่างเนี่ยได้มีปัญญามีที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นการซื้อก็ดีเช่าก็ดี คือต้องคิดให้ครบและทำไมต้องเลือกรถไฟฟ้าก็เพราะมันขึ้นรถไฟฟ้ามาทำงานมาเรียนหนังสือมันง่ายมันค่าใช้จ่ายค่าโสหุ้ยมันน้อยก็จะได้มีเงินเก็บที่จะเอาไปดาวบ้านต่อไปในข้างหน้า นั่นคือสิ่งที่ต้องคิดเผื่อเขา นะครับโลกนี้โลกทุนนิยมนะ ไม่มีทุนเขาไม่นิยมเพราะฉะนั้นต้องคิดถั่วเผื่อ คนที่ไม่มีทุนบ้าง นะครับอันนั้นก็ฝากรัฐบาลไปคิดลอกแบบผมได้เลยนะผมไม่ขัดข้อง นะแล้วจะบอกว่าเป็นผลงานก็ไม่มีปัญหา